เอาละครับทุกคนก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของ GTA 5 ในสัปดาห์นี้นะครับทุกคนแล้วก็ในสัปดาห์นี้เนี่ยเราผ่าน mod แบบหนักๆกันมาเยอะมากตั้งแต่วันพุธเนี่ยที่สอนลง mod Money Heist ไปเนี่ยแบบรวมกันหลาย mod มากกว่าจะออกมาเป็น Money Heist ส่วนวันศุกร์นะครับก็เป็น mod ภาพสวยที่ผสม mod ภาพสวยหลักๆก็คือ 3 ตัวนะครับผมวันนี้เดี๋ยวขอ mod เล็กๆเบาๆกันบ้างนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาสอนลง mod ที่คนหลายคนเนี่ยขอกันมาเยอะเหมือนกันนะครับผมยิ่งลงคลิปที่แล้วไปเนี่ยไอคลิป mod ภาพสวยเนี่ยเห็นผมใช้ตัวนี้แล้วก็ขอกันมาเยอะมากนะครับ mod ในวันนี้ที่จะมาสอนลงกันนั่นก็คือตัว Radar Minimap แบบ 16K นะครับผมตัว Radar Minimap เนี่ยผมเคยสอนทุกคนลงไปแล้วนาทีหนึ่งในช่องของผมเนี่ยแต่ตัวนั้นจะเป็นแบบ 4K นะครับผมตัวนั้นก็จะอารมณ์แบบสมจริงนะครับคือเหมือนเป็นการยกเมืองลอสซานโตสนะครับผมมาไว้ใน minimap ให้เราเห็นเป็นสีสันชั้นลึกชั้นตื้นแบบสมจริงมากๆนะครับทุกคนซึ่งมันก็ยอมรับนะครับว่าดูยากพอสมควรเลยแล้วมันก็แบบอะไรต่อมีอะไรไม่รู้ยัดเข้ามาข้างในกันเต็มเลยนะครับผมแล้วก็ตอนใช้เนี่ยใช้ยากด้วยนะครับบางทีเรากดซูมแล้วแผนที่ติดบ้างไม่ติดบ้างซึ่งวันนี้นะครับทุกคนที่จะมาสอนลงกันเนี่ยวันนี้เป็นแบบ 16K อย่างที่บอกไปแล้วก็มันดูง่ายกว่าเดิมมากนะครับทุกคนแต่ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับผมทำไมเรดาร์ของผมเนี่ยยังไม่เปลี่ยนยังเป็นแบบปกติอยู่เพราะว่าผมจะให้ทุกคนดูเปรียบเทียบความแตกต่างกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็จะเป็นเรดาร์แบบปกติของตัวเกมนะครับซึ่งแบบปกติเนี่ยผมว่าก็ใช้ได้เลยนะมันดูสวยแล้วคือแบบก็ถูกตามหลักการออกแบบนะครับทุกคนอะไรที่เราอยากจะให้มันดูง่ายๆเนี่ยการผสมสีเนี่ยไม่ควรจะเกิน 3 สีนะครับซึ่งเรดาร์ที่เป็นตัวเกมต้นฉบับนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับตัวถนนเนี่ยก็จะเป็นสีขาวนะครับส่วนพื้นที่ที่เป็นพื้นดินพื้นทรายพื้นหญ้าเนี่ยก็จะตัดด้วยสีดำนะครับผมแล้วก็พวกที่เป็นน้ำเนี่ยก็จะเป็นสีแบบโปร่งใสนะครับผมแบบนี้ก็ถือว่าดูง่ายมากๆแล้วนะครับผมแต่ที่ผมจะมาสอนลงวันนี้นะครับมันจะเป็นการเพิ่มสีสันให้มันดูแบบสบายตาขึ้นนะครับผมแล้วก็ไม่ดูยากเท่ากับตัว 4K ที่เคยสอนลงไปนะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูตัวใหม่ที่เราจะเอามาลงกันนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
5 minutes later.
และนี่ก็จะเป็น minimap หลังจากที่เราลง mod มาแล้วนะครับทุกคนก็จะได้ประมาณนี้เลยนี่ที่ทุกคนเห็นว่ามันสีเขียวๆแบบนี้เนี่ยเราก็ลองเปิด minimap ตัวใหญ่ขึ้นมาก่อนนะครับและนี่ก็จะเป็นสีสันหลังจากที่เราลง mod มาก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับผมถามว่าดูยากกว่าเดิมไหมผมว่าไม่เลยนะแบบนี้เนี่ยกำลังน่าเล่นเลยนะครับทุกคนคือสีเนี่ยมันเยอะขึ้นแต่ความดูยากของมันนะผมว่าแบบนี้เนี่ยดูสบายตาขึ้นกว่าอีกนะครับทุกคนคือ mod minimap ตัวนี้เนี่ยเขาจะแยกกันชัดเจนเลยนะครับทุกคนตัวถนนเนี่ยก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับทุกคนก็ถูกต้องแล้วแต่ถ้าเป็นพวกถนนทางด่วนไฮเวย์อะไรที่มันเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อกันรอบเมืองเนี่ยก็จะเป็นแบบสีเหลืองแบบนี้นะครับทุกคนออกจะเป็นสีครีมๆซะด้วยซ้ำนะครับก็จะเป็นถนนเส้นที่เขาวนรอบเมืองเลยนะครับแบบนี้แล้วก็ mod ตัวนี้นะครับเขาก็จะแยกพื้นผิวกันชัดเจนไม่ว่าจะเป็นพวกภูเขาพื้นทรายพื้นดินพื้นหญ้าอะไรพวกนี้เนี่ยเขาก็จะแยกออกมาเป็นสีให้เราเห็นแบบชัดเจนเลยนะครับบริเวณพื้นน้ำนะครับเขาก็ใส่สีน้ำเงินเพิ่มเข้ามานะครับอันนี้คือสังเกตได้เลยนะครับว่าเป็นพื้นน้ำเพราะว่าสีน้ำเงินเนี่ยถึงมันจะโปร่งใสนะครับแต่มันก็ไม่ได้จางจนถึงขั้นจะดูไม่ออกนะฮะแบบนี้ถือว่ากำลังดูดีเลยนะครับแล้วก็หลังจากที่ลงมาแล้วนะครับเราจะกด Z ซูมออกยังไงเนี่ย minimap ก็จะไม่หายเหมือนตัว 4K นะครับใครที่เคยลง 4K มาแล้วเนี่ยทุกคนเคยเจอปัญหาแบบเวลาเข้าเกมไปแล้ว minimap ไม่ติดเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยเจอปัญหานี้นะครับกับตัว 4K เราต้องกดซูมออกมาก่อนนะครับถึงเราจะเห็น map ของตัว Radar 4K แต่ตัวนี้คือไม่ต้องเลยนะครับหลังจากที่เราลงมาแล้วเนี่ยเข้าเกมมาปุ๊บเนี่ยมันติดให้ปั๊บเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับเจ้าตัวนี้ ถ้าเทียบกันจริงๆนะผมว่าตัวนี้เนี่ยน่าใช้กว่าตัว 4K นะครับส่วนใครที่เล่น GTA 5 แบบเนื้อเรื่องแล้วอยากได้ mod ที่เพิ่มความสะดวกในการเล่นเกมเนี่ยตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะครับเพราะว่ามันดูง่ายแล้วก็สบายตามากๆ ก่อนที่เราจะไปลง mod ตัวนี้กันนะครับผมรบกวนนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกกรุณาลง mod พื้นฐานก่อนเพราะว่าเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยต้องการ mod พื้นฐานในการลงนะครับถ้าเราไม่มี mod พื้นฐานเนี่ยเราก็จะลง mod ตัวนี้ไม่ได้ ซึ่งวิธีการลง mod พื้นฐานนะครับผมทิ้งไว้ทุกคนแล้วตรงด้านล่าง description ซึ่งถ้าใครมีตัวเกมที่มี mod พื้นฐานแล้วก็ไปลง mod ตัวนี้กันได้เลยครับผมในส่วนของขั้นตอนการลงนะครับทุกคนเจ้า mod ตัวนี้จะมีชื่อว่า Remaster Atlas ก็จะเป็น minimap แบบเรดาร์ที่เพิ่มสีสันเข้ามาในตัวของมันนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเป็นความละเอียดแบบ 16K ด้วยนะครับทุกคนอ่ะซึ่งลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งไว้ทุกคนตรงด้านล่าง description นะครับผมกดเข้าไปแล้วมันก็จะพาทุกคนมาหน้านี้นะครับอ่ะหลังจากที่ทุกคนเข้ามาหน้านี้นะครับให้ทุกคนมากดดาวน์โหลดสีเขียวตรงนี้นะครับใครที่ไม่ได้สมัครเจ้าเว็บตัวนี้นะครับก็ให้ทุกคนมากดดาวน์โหลดสีเขียวตรงนี้อีกทีหนึ่งมันก็จะเริ่มดาวน์โหลดให้เราทางด้านซ้ายล่างแล้วนะครับผมถ้าทุกคนลองสังเกตหน้านี้ดูดีๆนะครับผมเจ้า map ตัวนี้นะครับมันมี mod ออกมารองรับเยอะมากเลย สมมุติเพื่อนๆลง map ของภาค IV ภาค Vice City ภาค San ไปใช่ไหมตัวนี้ก็รองรับนะครับผมนี่ก็จะเป็นสถานที่ของภาค IV นะครับผมสมมุติเราลงเมือง IV เข้าไปแล้วเนี่ยเราอยากได้ minimap มันขึ้นมาในเรดาร์ของเราด้วย แล้วก็ลงตัวนี้เข้าไปได้เลยนะครับผมเหมือนกันครับทุกคนก็จะมีพวก Vice City แล้วก็ San Andreas ด้วยนะครับแหมก็ถือว่าคนทำ mod ตัวนี้เนี่ยใส่ใจในพวกเรื่อง mod map มากๆนะครับผมถึงทำเรดาร์ออกมาแทบจะรองรับทุก map เลยนะครับผมอ่ะหลังจากที่เราโหลดเสร็จแล้วนะครับทุกคนให้ทุกคนมากดคลิกขวาที่ตัว mod ที่เราโหลดมานะครับแล้วก็ทำการแตกไฟล์เลยครับทุกคน เสร็จแล้วนะครับทุกคนเข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์มานะครับผมนี่มันจะมีหลายโฟลเดอร์มากๆนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละอย่างเนี่ยคืออะไรบ้างไอ้พวก 1 2 3เนี่ยคือผมไม่อธิบายนะพวก 1 2 3เนี่ยก็ตามที่ทุกคนเห็นเลย ถ้าทุกคนอยากได้แบบความละเอียดเยอะๆ 16K ก็เลือกอันบนเลยนะครับผมอยากได้น้อยลงมาก็เลือก Medium Low Quality ตรงนี้ได้นะครับผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าตรงนี้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับสเปคคอมของทุกคนด้วย ใครที่เป็นสเปคคอมระดับปานกลางไม่ได้ต่ำมากเนี่ยก็สามารถใช้ตัว High Quality ได้นะครับแต่ตอนที่เราเปิด Minimap ขึ้นมาหรือเปิด Radar ขึ้นมาเนี่ยเวลาที่มันใช้โหลดเพื่อที่จะให้เราเห็นทั้งแบบเนี่ยก็อาจจะต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับส่วนใครที่คอมไม่แรงเลยเนี่ยก็เลือก low quality นะครับผมคือเอาง่ายๆนะครับทุกคนยิ่งตัวคูณมันเยอะเนี่ยตอนเปิด minimap ขึ้นมาเนี่ยถ้าคอมเราไม่แรงเนี่ยมันก็จะต้องใช้เวลาในการประมวลผลเพื่อที่จะให้เราเห็นตัวเรดาร์ค่อนข้างนานขึ้นนะครับผมแต่ณที่นี้ผมจะขอเลือกเป็นตัว high quality ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าอยากได้ความสวยงามแบบจัดเต็มนะครับแล้วก็ตัว optional กับ uninstaller ตรงนี้คืออะไรนะครับเดี๋ยวมาดูตัว optional ก่อนตัว optional เนี่ยเป็นตัวแบบส่วนเสริมที่เราแบบไม่ต้องไปสนใจเลยก็ได้นะครับ ส่วน uninstaller นะครับทุกคนตรงนี้กดเข้ามาดูก่อน ใครที่ลง mod ตัวนี้ไปแล้วไม่ถูกใจอยากจะลบออกก็ให้ทุกคนนะครับมาเลือก uninstaller ตรงนี้นะครับผมใครที่อยากลบเจ้า mod ตัวนี้ก็มาเลือก uninstaller ตรงนี้นะครับทุกคนอ่ะมาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มลงกันเลย ให้ทุกคนนะครับเลือกตัวที่เราอยากได้เลยนะ ส่วนตัวผมเนี่ยอยากจะเลือกเป็นตัว 16K ตัวนี้นะครับเราก็จะกดเข้าไปเลย แล้วเราก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับผมไฟล์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นไฟล์ที่เราต้องลงนั่นเอง ให้ทุกคนเปิด OpenIV ขึ้นมานะครับหลังจากที่เราเปิด OpenIV ขึ้นมาแล้วนะครับทุกคนให้ทุกคนมากด Edit Mode ทางด้านขวาบนครับแล้วก็กด Yes ตรงนี้ ทีนี้นะครับทุกคนเปิด mod ที่เราโหลดมาไอ้เจ้าไฟล์ตัวนี้เลยครับที่เราต้องเอามาลงก็คือให้เราลากมันเข้าไปไว้ใน OpenIV เลยนะครับผมแล้วก็ปล่อยครับทุกคน ทีนี้มันก็จะเปิดตัว Package Installer ให้เราแล้วนะครับให้ทุกคนมากด Install ตรงนี้ครับแล้วก็มาเลือก mod folder ตรงนี้เลยนะครับแล้วกด Confirm Installation ไปได้เลยครับผมเสร็จแล้วรอมัน install สักครู่หนึ่งนะครับไม่นาน
5 minutes later.
นี่นะครับทุกคนถ้ามันลงเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะบอกว่า installation succeed แบบนี้นะครับทุกคนเป็นตัวสีเขียว แล้วก็ให้เราทำการกด close ทางด้านขวาล่างไปได้เลยนะครับผมแล้วก็ลองเข้าไปดูในเกมนะครับว่า mod ของเราเนี่ยติดหรือยังเดี๋ยวไปเจอกันในเกมครับทุกคนนี่นะครับทุกคนหลังจากที่เรากลับเข้ามาในเกมแล้วนะครับผมเจ้าตัว Radar Minimap ของเรานะครับก็จะติดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ลองเปิดตัว map แผนที่ขึ้นมาดูนะครับผมนี่นะครับผมก็จะได้หน้าตาของ map Radar ที่เป็นสีสันสวยงามแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ดูง่ายสบายตามากๆด้วยนะครับผมเอาละครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ส่วนใครที่ชื่นชอบการเล่นเกม GTA 5 แล้วก็การลง mod นะครับผมฝากทุกคนกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับผมขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้เอาไว้เรากลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับผม อะไรล่ะนี่